โอ้ ปลาข้าวบ่หรือปลาตอง ปลาตองหรือเปล่า มันที่เขาสะดุ้งนี่แหละแต่เพิ่งเป็นยังเอามันสิเอาบ่อยู่หั่นน่ะ มันเอียงทะเลมันสิโดดออกนะ บ่แม่นไปอีเก ไปอีเก้ง ปลาคืออ้วนอึงลึงยัง ตองหน่อย ดีครับพี่น้อง เที่ยแรกเด้อนี่เที่ยแรกมาลงสาเหมาใกล้ๆบ้านเจ้าของดอก ไอ้บ้านหัวโนน <laughs> บ้านน้องเอ็นสาน้องจอก สามร้อยพุ่นเด้นี่พี่น้อง ค่าลงสามร้อยพุ่นเด้นี่ สะดุ้งกะหกเส้น สิบสองศอกพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่เป็นใกล้เวลาลงแล้วบ่มันสามโมงหน่อยๆ จักสิเห็นกันบ่พี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง คนหลายอยู่เด้ แต่มันเป็นสาธรรมชาตินี่ครับทีมงาน เป็นบ่อธรรมชาติไหมพี่น้องเป็นป่าธรรมชาติ สิเห็นกันบ่ล่ะพี่น้องผมอยู่ไกลผมบ่ได้ลงไปนำเลย เซียนแหก็หลายๆพุ่น เอาถ้าลุ้นกันเนาะพี่น้องเขาเจ้าคือจังสิลงกันเลยล่ะเขาเจ้าบ่ได้ประกาศไปหยังเลยเด้ แต่ว่าลักษณะคือจังสิลงกันเลยนี่นะพี่น้อง เอาถ้าลุ้นกันเลยครับ พุ่นน่ะทางพุ่นฮ้องแล้วพุ่น <laughs> ทางพุ่นเขาเจ้าฮ้องล่ะ เอามีฮอดเป็ดลอยมาเอาแม่นี่ยกเอาเป็ด <laughs> เอา
มาเด้อเป็ด เอาเป็ดเกี่ยวปลา
ว่านแหเอาเป็ด
เอาจากคนเนี่ย
อาจสิถ่ายบ่โดนเด้พี่น้องเพราะว่าต้องถ่ายทีมงานอีกนี่
บ่ต้องเงินท่านี่ก็ได้มึงไปถ่ายแบบมึงถ่ายของมึงแล้วๆแล้วไปถ่ายย่าๆเห็นแน่น่ะ
ถ่ายช็อตอะหรือถ่ายยาว
ถ่ายยาวก็ ก็แล้วแต่มึง
เออเออ
เจ้านี่ลืมคือพ่อ ซาเล้งมาจะใคร
มีแต่เออเออแห่งพระในวาน
ก้อนเอา เอาแหเอา
<laughs> เขาเจ้าก็ว่ากันแซวๆแล้ว <laughs> เขาเจ้าว่าก็ว่ากันแซวๆแล้ว
เอาไหมครับ
เอาเป็ดแม่สิ
เอาเป็ดก็ได้คือไปกวนเพิ่น
เออ ทางนี้ก็ว่าเอาเป็ด ฮะ บ่ได้ บ่ได้ปลาก็เอาเป็ดพี่น้องเอ้ย คือว่าเอาแนวเคียนข้างนี้แน่มันสิโดดออกด้วยเนี่ย เอาตีนเคี้ยกันเลยตัวมันโดดออกบ่ได้จังซั่น มันเอียงทางหนึ่งอะนะ อืมใส่นอป่าบาดนี้ มันต้องเอาตีนเทียทางนั้นออกนำเพราะว่าปลาสิโดดออก ทำบุญไปเฮาก็ได้ ซีเรียส อุ้ยลมคือแห้งแท้ เอาตีนเคลียร์ทางนี้ขึ้นหน่อย อยู่ไสป่า อยู่ไสป่า <laughs> ป่าบ่มี
โอ้โห ปลาตองไง
ปลาตองแง่เขาสะดุ้งบ่
สะดุ้งน้อยพร้อม
มันสิเข้าแหเพิ่นพี่ โอ้เพิ่นได้ปลากระแยง พวกปลาเนื้ออ่อนหลายพี่น้อง ตีนเคลียร์คืน
เอาจะเป็นเจ้าโตอยู่
<laughs> เบิ่งวิวธรรมชาติไปก่อนเพิ่นเขาเจ้าพากันได้หลายเพิ่น
โอ้วันยูทูบก็สอบบ้านบ่มีคนไป
โอ้ทางหนึ่งปลาตองสองตัวสะดุ้งน้อย คือชัดแต่ว่า
เขาสองเที่ยเลยบ่
เออ
คือใกล้ๆกัน อืม ตีนเคลียร์ทั้งนี้คืน เพราะสั่งก็เอาไม้ทั้งหลังนี่แม่เคลียร์
อ้าวไปน้ำเขาอยู่บ้านนี่ ไอ้เหลิม มาแหสิสามคืนไงน่ะ
ยังเห็นอยู่เดียวอยู่
เนี่ยบ่มีป่าเลย อวยมาทางผิดด้วยล่ะ ที่แม่อวยทางผิด ป่าอยู่ใส่พี่น้องป่าบ่มีเลย
โอ้บ่เป็นแนวด้วยครับเก่า
ป่าบ่มีป่าบ่ ปีนี้บ่มีป่าเลยพี่น้อง
โอ้ลาบแท้ข่อยเด้อเอ้ยลาบฟังข่อยเด้อไอ้เหลือม ล่มหรอป้าผมป่าเด้อ
<laughs>
แหเด็ดบักหลายแม่งมองปลามันอยู่กกแก่
โอ้ย ไงอ่ะ
เอาตีนเคลียร์ทางพุ่นแน่ เป็นตะป่าโดดออกทางนี้เนาะปลาตองโดดออกทางนี้แน่ๆเลยน่ะคำมันเข่าเด้
แต่มันเข้าก่อนมันเห็นประตูอยู่
โอ้ยมันเป็นจังได๋สิลุงเฮา
อวยมาทางพี่
อย่างนี้ครับ
ปลาตองไง เราได้ปลาตองไง น่าไหน โอ้เราได้ปลากด ปลากดสามตัว เอาตีนเคลียร์ทางนี้ โอ้เราได้ปลากดเด้อ อวยมาพี่ไหม ปื๊ดแห่ก็เจ้าขึ้นหมานปรากฏแถววะ
ได้
อุ้ยสะอ่อนปรากฏ
ไปดูแต่เรื่องเขาเจ้าอู้อยู่ทาง
แนวทางเอาแล้ว ปลาสิโดดออกทางนี้ไหมนี่ไหม ปลาอยู่ไสพี่น้อง คือบ่ค่อยมีผู้ใดได้ปลา
ป่าบ่มาทางนี้เลย
บ่มีผู้ใดได้ปลาเลย แม่จอยคือบ่มาวะเนาะ
ฮะ
แม่จอยคือบ่มาเอาปลา ฟ้าวกันแซวซ่าเลยพี่น้องเอ้ย
สะดุ้งน้อยได้ดีดี เฮาสะดุ้งใหญ่มาเฮ็ดหยัง
ตองน้อย <laughs> ได้ตองน้อย เออใครก็บ่ได้ ตัวละสามร้อยนี่ <laughs> ค่าบัตรสามร้อยเนาะก็ตัวละสามร้อยตัว ใส่ตองใหญ่ไหมบ่มีได้บ่ เคลียร์ทั้งนั้นเด้อตีนเคลียร์ทั้งนั้นเด้ออย่ามันโดดออกเด้ เขาก็ได้ปลาตัวเดียว สะดุ้งบ่หมาน สะดุ้งเอียงทะเลอยู่ ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ใหม่แล้วพี่น้องคันจากลงสาเหมาเด้ ใช่คือบ่ได้ยินผู้ใดได้ปลาขาว เนี่ยเดี๋ยวเราได้ปลาขาวแล้วนะไอ้นั่น
เอ้ยพ่อใหญ่นั่นไปเหมือนกับปลาไง
ปลาขาว <laughs> เราได้ปลาขาว ใส่พี่น้องตองใหญ่เฮาอยู่ไส
โอ้ตัวนั้นเนี่ยเอาแต่เมีย
ใช่ล่ะ โอ้ยอยู่ข้างหลังเรา มันว่อนอยู่ข้างหลังเราพี่ พี่แม่คือบ่อวยมาทางพี่อวยบ่ได้หรอ ใส่มือนี่แม่
อย่ามันติด
ที่นั่นก็ มีหินเหรอ อืมเราได้ปลาหยังนั่นอู้ปลาเสี่ยม ปลานางเราได้ปลานาง อู้เราได้ปลานางนี่ไอ้นี่ ปลานางเริ่มแล่นแล้ว เฮาสิได้บ่ล่ะเฮาเอามาปีโอ้ยปลาข้าวแล้วได้ปลาข้าว โอ้ยย่านมันโดดออกเด้นี่แม่ทางนี่แม่ต้องเตะใส่เด้อ
มันโหด
บ่บ่อยากให้มันออก
มันเข้ามาเนี่ย
มันเริ่มแล่นแล้วนี่แม่ปลาเริ่มแล่นแล้วดิเดี๋ยวนี้ บุ้ยคนได้ปลาเสี่ยม ผู้หนึ่งได้ปลาข้าว สะดุ้งคือบ่ได้ปะ บ่เข้าสะดุ้งเลยพี่น้องเอ้ย
รอฟังได้ดี
แม่นหยังล่ะ
สะดุ้งน้อย
เขาเจ้าโห่หยังกันทางนั้น
ไปท้ายสะดุ้งน้อย
เออสิไปท่าอยู่ โอ้ผุนเราได้ปลาข้าวบ่นั่น โอ้เราได้ปลาใหญ่ เราได้ปลาข้าวใหญ่ไหม โอ้เอาแม่เอาแม่ โอ้ ผู้ใดได้แล้วมาดิที่ไปใส่แล้วดิ โอ้ ปลาข้าวบ่หรือปลาตอง ปลาตองหรือเปล่า มันที่เขาสะดุ้งนี่แหละแต่เพิ่งเป็นหยังเอามันสิเอาบ่อยู่หั่นน่ะ มันเอียงทะเลมันสิโดดออกหั่นน่ะ บ่แม่นปลาอีเก ปลาอีเก้ง ปลาคืออ้วนอึงลึงจัง
นี่ก็
คือคือไม่รู้คืออ้วนอึงลึง เออมันคือเป็นจังซั่น ปลาเลี้ยงเหรอ
มันคือตัวตั้งน้อยนะ
ปลาเกเหรอ ปลาตะเพียนอ้วน พอดีแล้วปิ้งให้เฮียกินบ่ได้ห่วงหยังได้ห่วงปิ้งให้เฮีย เอาเข้าเพิ่นบ่นั่นโอ้ยมันออกไปไสล่ะบู บ้วยบ่นึงนี่เข้าแหนี่เขาได้บุนี่เนาะ พี่น้องทางเฮาบ่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปถ่ายพวกยายๆทางพุ่นน่ะเดะนี่ พันนี้ไปปฏิมาเข้าสะดุ้งซะแล้วเนาะ เอาตีนเคลียร์ทางนี้ ตีนเคลียร์ทางนี้ หามาแล้วนี่ นั่น นั่นปลามาแล้วนี่ยังวะ ปลาตองน้อยตัวนึง <laughs> น้อยก็เอาพี่น้อง ปลาตะเพียนหยังก็เป็นอูอยู่จังซั่นเนาะปลาตะเพียนอูอยู่แหมเคยเห็น ไปไสล่ะฮึปลาตองตัวนั้นฮึ ตัวมันบ้วยขึ้นมานั่นแหม แล่นเข้าไสล่ะบุ เอาแม่นะแม่บ้อนเส้นหน้าแล้ว เอาแล้วบ่เอา <laughs> มันบ่เข้าแหแล้ว ปลาตองใหญ่ตัวนั้นไปใส่เข้าไผเนาะโอ้นั่นดิเราได้เลยผู้ดาอู้ปลาเสียมเต็มเลย เอาแม่ใส่ล่ะ มันไปทางไหนล่ะ บ่อนอยู่ไส บ่อนอยู่หน้าเราบ่ เอาพี่น้องทางเฮามันบ่เข้าเลยสิได้ไปทางอื่นเด้อบัดนี้ นั่นแหมบ่เข้าเลยแหม แปลกอยู่เดะ
ปลามันมาทาง
เออปลามันบ่แล่นทางนี้จั่งใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องอื่นเด้อบัดนี้ผมสิไปถ่ายหม้องเบิ่งหม้องอื่น สิพาไปเบิ่งเซียนแหอยู่ดอกแหเขาเจ้ามันมาก กับสะดุ้งทางพู้น ของเรามันบ่เข้าเลยแหม ปลาตองอีกแล้วปลาตองน้อย มีแต่ตัวน้อยๆเนาะ แม่ใหญ่ๆบ่มีติ
มันปีเขาบ่พร้อมเนาะปีนี้
นี่ตัวใหญ่เอาบ่ได้ ร่มแหมพี่น้องวือๆอยู่ คือผ่านบ่แตก อิหยังล่ะ
ปลาคอใหญ่
อยู่ไส
ปลาคอมันกระดูก
ออกบ่ ออกบ่ ออกจากอิหยัง คุณน่ะเบิ่งปลาเทียมเขาเล่า ปื๊ด ทางเฮาคือบ่มีหือ ปลาเทียมเขาแหเต็มเลย
คือสิมีอยู่ในหาดหกเซน หกครับ
เอามันมันมันก็หลุดออกเบิดจังซี่บ่ โอ้ยเหี้ย โอ้ โอ้ยหลุดมือเราจ้อย
พอเราได้
ได้อีหยัง
ตองไง ไปไทยเรียนไปไทย
บ่ทันดอก เอามาแสดงมันอยู่นี่บ่คือบ่อวยกันยังว่า ขนาดว่านบ่แตกเนาะ โอ้ยพี่น้องเอาสิพาไปหม้องอื่นแล้วเด้อบัดนี้มันบ่ได้แล้วก็ได้ สิพาไปเบิ่งเซียนแหแล้วบัดนี้เอาอีกจักบาทหนึ่ง ทีมงานบ่ได้เลยได้ปลาตอง น้อยปลาตะเพียนน้อยเท่านั้น เอาดูเขาจักโตบ่นี่ เบิ่งดูนี่เขาจักโตบ่พี่น้อง รุ่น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  แต่ว่าปลาน้อยโดดดงเด้งเด้งอยู่เนาะ แม่มีแต่ปลาน้อยแม่นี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 ่ <laughs> ปลาตอง ได้ปลาตองน้อยอีกแล้ว โอเคพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้ย บ่ค่อยได้บ่ค่อยหมาน ถือว่าเฮาทำบุญบ่เป็นหยังดอกก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่มาจนจบเนาะวันนี้เข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องแต่ละคลิปนี้ก็พอเท่านี้กันครับผลงานก็บ่ได้บ่ได้ปานใดอะพี่น้องเอาปลาตองลงแน่น่ะแหม แหมปลาตองมันพายอยู่แหม ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย
ปลามันเข้าฝั่ง
บ่ปานใด ก็ผมก็สิไปไล่น้ำขอบไปเบิ่งนี่เขาเนี่ยเขาเจ้า หมาน เฮ้ยถ้าเบิ่งบัดสุดท้ายเอาถ้ารุ่นบัดสุดท้ายไปนำกันซั่นเนาะ ให้เที่ได้ปลาตอง <laughs> ได้ปลาตองใหญ่มันก็ต้อง
ปลามันเข้าฝั่ง
เอาแม่อุ้ยอยู่ข้างหลังแล้วนี่แม่ ปื๊ดเข่าสะดุ้งบ่นี่ มีแม่เขามันอยู่ข้างหลังแล้วแม่มังหันแม่ นั่นก็ยังว่ามันอยู่สลักข้างหลังมันเห็นหางมันละบนอ่ะ ตัวน้อยบ่ ปื๊ดมันบวยบอกแห้งเลยเมื่อกี้นี่ เอาโอเคพี่น้อง